สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DJ Lab Live Sunday นะครับผมวันอาทิตย์แบบนี้ที่ DJ Lab ครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับ เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กดหัวใจ กดอะไรก็ได้ กดหัวเราะกดขำอะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆมาดูนะครับผม ใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับ DJ หรือว่าใครที่เป็น DJ อยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำเลยนะครับผมมาดูไลฟ์ DJ Lab ทุกวันอาทิตย์ครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมาพูดถึง ห้า ข้อครับผมห้า ห้าข้อเนี้ยคือ ห้า ข้อที่เราเนี่ย ไม่ควรจะทำกับน้อง ดี เจ Controller ของเรานะครับ ซึ่งเรารักแล้วก็หวงเป็นอย่างมากเนี่ย อะไรบ้างที่เราไม่ควรทำกับน้องๆ ดี เจ Controller เดี๋ยวผมขอหยิบ Controller นิดนึงนะฮะเนี่ยอย่างเรามี Controller อยู่หนึ่งตัวนะครับผมเราไม่ควรทำอะไรกับมันบ้างนะครับผมเพื่อที่จะให้มันเนี่ยสามารถใช้งานได้ ยืนยาวนะครับผมแล้วก็มีประสิทธิภาพเต็มที่เวลาที่เราจะใช้งานนะครับผมใครที่มีเครื่อง controller อยู่นะครับผมตอนนี้ก็ลองดูนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำไอ้ค่าไอ้ไอ้ห้าข้อนี้กับน้อง controller ของเราหรือเปล่านะครับผมน้ำหกใส่ <laughs> ใช่ครับอะไรประมาณนั้นอย่างอย่างที่บอกเลยครับก็คือเรื่องของน้ำหกใส่แต่จริงๆแล้วเนี่ยการการที่เรา เอาน้ำไปหกใส่เครื่องเนี่ยมันไม่มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่อง controller หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวเรือนของคุณนะฮะแต่สิ่งที่เราจะต้องระวังมากเป็นพิเศษกว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของอ่าการเก็บไว้ในที่ที่มีความชื้นครับผมนี่คือข้อหนึ่งนะฮะข้อหนึ่งก็คือเวลาที่เราเก็บเครื่อง controller ของเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่ไม่ได้ระวังนะคือผมเจอหลายเคสอยู่เหมือนกันเช่นแบบเอาไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าเอาไปเก็บไว้ใน กล่องอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยคือยิ่งยิ่งในตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่น่าน่ากลัวนะครับเพราะบางคนเนี่ยเอาเสื้อผ้าตากแล้วแบบยังไม่แห้งดีแล้วก็ไปแขวนไว้ในตู้ในตู้ชื้นเอาเครื่องไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า <laughs> ชื้นความชื้นพวกนี้จะทำให้เกิดสนิมนะหรือว่าพวกความชื้นเนี่ยเออมัน อะไรนะ
ออกไซด์
ออกไซด์ออกไซด์คือเอาง่ายๆอ่ะถ้ามันโดนความชื้นมันจะไม่ดีนะครับแล้วก็ยิ่งแบบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเวลามีความชื้นเนี่ยมันจะอันตรายนะครับเวลาเราไปเสียบต่อมีกระแสไฟวิ่งเข้ามาอันนี้เป็นข้อควรระวังวิธีที่เราควรจะเก็บนะครับก็หนึ่งเลยก็คือเก็บไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยอ่ะกูวางตากแดดเลยละกัน <laughs> มันจะได้ไม่ชื้นอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับผมคือเก็บไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกก็คือเก็บไว้ในห้องไม่ต้องโดนแดดจ้านะครับหรือว่าที่ที่แบบพ้นมือเด็กอะไรอย่างนี้ก็ดีนะครับผมหรือว่าที่ที่แบบไม่ต้องไปเจอกับอากาศที่มันชื้นๆนะครับผมหรือจะให้ดีเนี่ยนอกจากที่เราจะวางแล้วเนี่ยหาอะไรมาคลุมไว้ก็ดีครับกันละอองน้ำกันแดดนะครับสมมุติว่าห้องใครแดดส่องเยอะนะครับอ่ะเนี่ยอย่างเรามีตัวอย่าง สมมุติว่า เนี่ยอันนี้อันนี้คืออันนี้คือผ้าคลุมนะผ้าคลุมของอ่าที่ร้านนะครับผมถ้าใครถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะหรือว่าใครที่ซื้อพวก ดี เจ Controller เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นกลางขึ้นไปเนี่ยก็จะมีแถมผ้าคลุมให้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นเล็กอย่างพวก เอส บี สาม สี่ร้อยเนี่ยคุณก็สามารถซื้อพร้อมกระเป๋ากับขาตั้งได้นะครับผมในราคา สองพัน บาทนะครับผมคุ้มมากคือกระเป๋าใบเดียวเนี่ยมัน สองพันห้าร้อย แล้วแต่ถ้าเกิดคุณซื้อพร้อมเครื่องเนี่ย สองพัน บาทได้ทั้งผ้าคลุมได้ทั้งกระเป๋าได้ทั้งขาตั้งด้วยนะครับแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยข้อดีของมันก็คือบางคนงงแบบแถมผ้าคลุมแถมมาทำไมวะนี่แหละนี่แหละคือข้อดีของผ้าคลุมนะครับก็คือผ้าคลุมเนี่ยมันจะกันพวกแสงแดดกันละอองน้ำอ่ะสมมุติแบบคุณเอาไปวางไว้ใกล้ๆโต๊ะทำงานแล้วกันโต๊ะทำงานคุณปลูกต้นไม้ไปพรมน้ำใส่ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ก็กันได้นะครับหรือว่าตั้งไว้ในที่ที่มันอากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็เอาผ้าคลุมเนี่ยคลุมไว้นะฮะ
หรือดูด้านหลังครับคุณ
กัน เดี๋ยวคลุมให้ดูเดี๋ยวฮะอ่านี่นี่ด้านหลังผ้าคลุม
ดูเป็นด้านหลังเป็นเป็น
เป็นมันๆนะฮะ
อ่าเป็นแบบว่ากันน้ำ
นะฮะก็คือโดนละอองน้ำอะไรพวกนี้มันจะไม่ซึมเข้าเครื่องแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมคลุมให้ดู ไซส์มันจะพอดีเป๊ะเลยครับของที่ร้าน อ่ะนี่เรียบร้อยเนี่ยครับพอเราคลุมแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ดูเนียนกริปนะฮะ
เก็บสายอยู่ก็คุมได้
แล้ว อ่าแล้วก็มีมีช่องไว้เปิดให้เสียบสายได้นะฮะแบบนี้ ซึ่งผ้าคลุมเนี่ยมันไม่ได้ปิดไปเลยทั้งหมดมันก็แบบถ่ายเทนะครับอากาศสะดวกนะฮะไม่มีความชื้นนะครับผม นี่แบบนี้สะดวกครับผมก็ใครที่มีผ้าจริงๆใช้ผ้าเนี่ยคลุมไปเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากจะได้ผ้าที่มันแบบดีๆก็แบบนี้เลยนะฮะ ที่ร้านมีมีทุกรุ่นนะครับผมตั้งแต่รุ่นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่มีหมดเลยนะฮะ ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของความชื้นต้องระวังเรื่องของการเก็บนะครับผมว่าจะเก็บยังไงให้แบบว่ามันไม่มันไม่โดนความชื้นแล้วก็อาจไม่โดนแดดเยอะเกินไปมีผ้าคลุมก็ดีนะครับผมอะไรอย่างนี้อ่ะโอเคต่อมาข้อสองข้อสองเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมจะเจอบ่อยมากสำหรับคนที่ใช้ controller แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ระวังนะครับเรื่องของตัว jog wheel jog wheel แล้วก็ตัวอ่าตัวที่เป็น fader ต่างๆนะครับผมนั่นก็คือการที่เราเนี่ย เอาของที่มีน้ำหนักเนี่ยไปกดทับ ตัว jog wheel หรือว่าตัว fader นะครับซึ่ง เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่มั้งก็เอาคอมไปวางเอาอะไรทับไว้อย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดเอาไปวางโดน jog โดยตรงนะ แบบนี้นะครับจะทำให้เกิดความเสียหายต่อ jog แล้วก็ตัวตัว fader ได้นะครับผมโดยเฉพาะตัว jog บางคนสงสัยบางคนบางคนเนี่ยหลายไม่ใช่บางคนหลายคนเลยเกิดปัญหานี้ก็คือเรื่องของการที่เราไม่สามารถควบคุมตัว jog wheel ได้แบบเฮ้ยพี่อยู่ดีๆผมก็คุมตัว jog wheel ไม่ได้เลยแบบหมุนไม่ได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งงงมากว่าทำไมนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาเราเอาของเนี่ยไปกดทับบน jog wheel เนี่ย ใต้ jog wheel มันก็จะมีเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์อยู่นะครับผม ถ้าเราไปกดทับน้ำหนักมากเกินไปเนี่ย ไอตัวเซ็นเซอร์มันก็จะรวนนะครับคือมันมันจะ
จมจม
เออมันจะจมอ่ะมันจะจมวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับก็คือการที่เราเนี่ยใช้มือเนี่ย ค่อยๆดึงมันออกมา แต่วิธีนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่วิธีการแค่ที่ถาวรนะมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉยๆนะฮะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยควรจะส่งซ่อมนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าเอาของหนักๆไปวางทับบนหน้า controller นะครับ อย่างเช่นเวลาเราขนอ่ะเวลาเราขนของบางคนเนี่ยขนเครื่องไปเล่นใส่รถวางไว้ปั้ง อ่ะเอากระเป๋าเราวางไว้ข้างบนปั้งกระเป๋าเรานี่ข้างในอาจจะหนักเหมือนกันนะใส่คอมใส่ที่ชาร์จใส่อะไรก็ไม่รู้อ่ะเยอะแยะมากมายหรือบางคนเอา controller วางปั้งเสร็จปุ๊บของในรถมีอะไรบ้างอะลงทงรองเท้ากระเป๋าถุงช้อปป้องช้อปปิ้งวางทับปั้งอย่างนี้ ต้องระวังนะครับผมแล้วก็ตัว crossfader เหมือนกันบางคนแบบซื้อไปแป๊บเดียว crossfader รั่วแล้วอะไรเงี้ย crossfader โยกโยกมากๆเลยอันนี้เป็นเพราะว่าการกดทับนะครับผมวิธีการที่ดีที่สุดนะครับที่เราจะปกป้องตัว controller ที่จะไม่ให้มีอะไรมาทับเนี่ย ง่ายๆสุดเลยก็คือหนึ่งไม่ต้องเอาอะไรไปวางทับนะคือ ง่ายๆอ่ะไม่ต้องเอาอะไรไปวางทับมันเลยจะดีที่สุดหรือถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์จริงๆมีอีกวิธีคือที่ที่จะต้องลงทุนหน่อยนั่นก็คือการซื้อ Deck Saver มา Deck Saver คืออะไร Deck Saver ก็คือเป็นเป็นเหมือนเคสสำหรับสำหรับใส่ลงไปตรงหน้า controller นะครับซึ่งจะมีหลาย หลายแบบนะแต่ว่าที่เรามีอยู่เนี่ยที่ร้านเนี่ยก็จะเป็น ของยี่ห้อนี้แหละ <laughs> ชื่อว่า Deck Saver นะอันอันนี้ของรุ่นอะไรอ๋อนี้สองร้อยอันนี้อันนี้สามร้อยอ่ะนี่อันนี้คือ Deck Saver นะฮะ Deck Saver มันก็จะเป็นพลาสติกอย่างดีนะผมเวลาเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะคลุมลงไปอย่างนี้ ปุ๊บมันก็จะ กันอะไรที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวใส่แล้วมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยฮะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ก็คือเป็นรูปของเครื่องอะแหละครับ เอส บี สาม แล้วก็มี Deck Saver คลุมไว้ด้านบนนะครับผม ถามว่าคลุมไหมก็ ถ้าเกิดคุณไม่ชัวร์จริงอ่ะแบบเอ้ยชอบเผลอเอาอะไรไปวางอย่างเงี้ยก็ซื้อคลุมไว้เลยสวยด้วยเท่ด้วยนะฮะ หรือจะแบบ คลุม Deck Saver แล้วก็คลุมผ้าลงไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าตัวผ้านี่ก็ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องการกดทับนะแต่ว่า Deck Saver ช่วยแล้วผมก็นี่ครับเป็นทางออกก็คือหนึ่งอย่าไปเอาอะไรมาวางทับสองก็คือซื้อ Deck Saver ไปเลยง่ายดีนะครับผมแล้วก็คลุมไปสวยด้วยนะฮะแล้วก็เวลาจะเอาอะไรไปวางเนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องกังวลด้วยนะเพราะว่ามี Deck Saver อยู่นะ ต่อไปข้อที่สามนะฮะข้อที่สามก็คือ เรื่องของระบบไฟครับผมหลายๆคนนี่คือโดยเฉพาะเครื่อง controller ที่ จะต้องเสียบต่อ ยู เอส บี กับโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้ผมมีข้อสังเกตให้นะฮะบางคนนะครับจะเกิดอาการนี้ขึ้นมาก็คือเวลาต่อเครื่องเล่นกับคอมพิวเตอร์เนี่ย เล่นได้ปกติเสียงออกปรับ mix ได้หมดใช้เอฟเฟกจากตัวถ้าเป็นเอฟเฟกแบบ onboard นะใช้ได้หมดแต่ไม่สามารถใช้ฟังก์ชันที่เป็น MIDI ได้เช่นพวก Hot Cue หรือว่ากดพวกเอฟเฟกจากในโปรแกรมอะไรก็ตามที่มัน control โปรแกรมเนี่ยไม่สามารถกดได้บางคนงงมากเลยเป็นเพราะอะไร สิ่งที่ผมจะให้อ่าลองสังเกตดูก็คือ ถ้าเกิดมีอาการแบบนั้นเกิดขึ้นเนี่ยลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนสถานที่ในการเสียบปลั๊กไฟดูครับ หรือว่าลองเปลี่ยนตัวปลั๊กไฟตัวเต้าเสียบ หรือว่าตัวปลั๊กสามตาอะไรก็ตามแต่นะฮะที่เป็นไฟที่ไว้ต่อเข้า controller เนี่ยหรือว่าเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ยลองเปลี่ยนดูครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วหายเนี่ยแสดงว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบไฟนะครับผมหรือ คุณลองดูคอมพิวเตอร์ของคุณว่า ช่องพอร์ต ยู เอส บี นั้นจ่ายไฟปกติไหมนะฮะโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เก่าๆใช่ไหมพี่ถ้าคอมพิวเตอร์เก่าๆเนี่ยมันอาจจะจ่ายไฟได้ไม่ดีนะครับผมมีปัญหาเรื่องการจ่ายไฟ
วนไม่ตรง
เออโวลต์ไม่ตรงอะไรอย่างนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ได้นะครับก็คือเราไม่สามารถควบคุมฟังก์ชันบางฟังก์ชันได้นะแต่ว่ายังเล่นได้ปกติหรือบางคนอาจจะเล่นไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะครับผม
วนตกวนตก ถ้าตกมาก
ใช่ก็คือแนะนำว่าลองลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นให้ลองสลับสับเปลี่ยนสถานที่ที่เสียบตัวปลั๊กไฟดูนะฮะหรือว่าถ้าเกิดเปลี่ยนที่แล้วยังเป็นอยู่ลองลองเอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นดูที่แบบใหม่ๆหน่อยว่ามันเป็นหรือเปล่านะฮะเราจะได้รู้ว่าอ่ามันมันเป็นไฟจากตัวคอมพิวเตอร์ที่มีปัญหาหรือว่าเป็นไฟจากตัวตัวเต้าเสียบของเราที่มันมีปัญหานะครับผมอันนี้ข้อสามอันเนี้ยหลายคนแบบเป็นแล้วมันไม่รู้อย่างเคยมีลูกค้าที่ร้านอ่าเล่น ขนาดไม่ใช่ตัวต่อคอมพิวเตอร์นะตอนนั้น เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี เจ อาร์ เอ็กซ์ สอง มั้งแล้วแบบ ไม่สามารถกดอะไรได้เลยแต่ว่าเล่นเล่นเพลงออกได้มีเสียงออกปกติสรุปก็คือเปลี่ยนที่เสียบไฟหายเลยนะครับผมเปลี่ยนที่เสียบไฟหายเลยคือไฟมันเข้าไม่ปกติเนี่ยบางทีบางฟังก์ชันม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 ันทำงานไม่ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราขยันขยอเล่นกับไฟที่มันไม่ปกติเนี่ยอาจจะทำให้ controller ของคุณเนี่ยเสียได้นะครับผมหลายๆคนเป็นนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้ตัวปลั๊กสามตาที่มันแบบไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่อันนั้นอันนั้นน่ากังวลนะครับผม เพราะเวลามันช็อตแบบมันเปรี้ยปะขึ้นมานี่แบบเครื่องของเรานี่อาจจะเจ๊งได้นะครับผมข้อสี่นี่เป็นข้อ basic อยู่แล้วข้อสี่ก็คือเรื่องของการกระทบกระทั่งกระแทกนะครับผมบางคนมี controller สุดรักสุดหวงอยู่ในตัวนะฮะแต่ว่าเวลาเราเราเล่นเนี่ย หรือเวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ย เราอาจจะไม่ระวังเท่าไหร่อันนี้อันนี้เป็น อะไรที่แบบ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเรื่องของการแบบว่า ไม่เอา controller ไปกระทบไปกระแทกอะไรอย่างนี้นะครับผมสิ่งที่ดีที่สุดในการกันกัน controller ของเราเนี่ยไม่ให้มันกระทบกระแทกอะไรมากมายผมมีอยู่ประมาณสามวิธีนะฮะวิธีแรกก็คือเคลื่อนย้ายน้อยๆนะฮะคือวางไว้แล้วก็วางไว้เลยยิ่งพวก controller รุ่นแบบกลางๆรุ่นใหญ่เนี่ยที่เราแบบอาจจะไม่ได้พกพาบ่อยก็คือวางไว้อย่างแรกเลยก็คืออย่าไปเคลื่อนย้ายมันมากบางคนเนี่ยมีมี budget หน่อยเครื่องหนึ่งตั้งไว้เล่นอีกเครื่องหนึ่งเอาไว้ทำงานก็คือแยกเอาไปไว้ขนอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็วิธีที่สองที่ดีหน่อยนะครับผมก็คือเรื่องของการที่เรามีพวกเคสไว้ใส่กระเป๋าไว้ใส่อย่างกระเป๋าเนี่ยโอเคเข้าใจคนที่เป็นดีเจสายทำงานอยู่แล้วเอาออกไปเล่นข้างนอกนู่นนี่นั่นอยู่แล้วเนี่ยมันต้องเสี่ยงกับการกระแทกกระทั้นอยู่แล้วเนี่ย การที่มีกระเป๋าดีเจที่ดีเนี่ยก็ สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะกระเป๋า DJ อย่างที่ร้านก็จะมีสองแบบครับก็จะมีแบบเป็นกระเป๋าที่เป็นเป้นะฮะเดี๋ยวหยิบให้ดูกระเป๋าเนี่ยก็จะมี สองแบบเอาแบบเป็นเป้ก่อนแล้วกัน แบบเป็นเป้เนี่ย ถามว่ามันกันกระแทกได้ขนาดไหน ผมตอบว่าได้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราอ่ะต้องระวังอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดฉุกเฉินอ่ะแบบอุบัติเหตุสะบัดไปโดนอะไรเงี้ยตัวกระเป๋ามันก็ช่วยซับแรงกระแทกได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะข้างในก็มีแบบบุกันกระแทกมาให้นิดหน่อยแล้วก็บวกกับกระเป๋าที่หนานะครับก็สามารถช่วยกันกระแทกได้นะฮะอันนี้จะดีหน่อยขนเคลื่อนย้ายสะดวกแต่ถ้าเกิดว่า อันนี้ใบเล็กนะอันนี้สำหรับ สี่ร้อย เอส บี สาม นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นใบใหญ่เนี่ยมันก็จะช่วยกันกระแทกได้มากขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้เป็นกระเป๋าไซส์กลางนะครับจะใส่พวกอ่า เอส อาร์ นะครับพวกอ่าแปดร้อยใส่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แปดร้อยต้องใส่ตัวพันอันอันนี้จะเป็นของ
อีกใบหนึ่งใหญ่กว่า
เอส อาร์ โดยเฉพาะเลยเป็น เอส อาร์ สอง นะฮะ ใบนี้ไอ้พวกนี้ถ้าเป็นใบไซส์แบบนี้ขึ้นไปกับไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะช่วยกันกระแทกได้มากขึ้นนะเพราะว่ามันจะมีโครงแข็งๆนะครับแล้วก็ข้างในบุกันกระแทกอย่างดีนะฮะอันนี้น่าจะกันกระแทกได้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผม ผมให้เจ็ดสิบแล้วกันประมาณนี้
แล้วก็ถ้าดีกว่านี้ก็จะเป็น rack เลย
อ่าถ้าเป็นดีกว่านี้ก็จะเป็นแบบเป็น rack เลย rack นี่ผมไม่หยิบได้ไหมเนี่ย
นี่ rack เลย rack rack มันใหญ่เป็นแล้ว rack เป็นยังไงก็คือกล่องเหล็กอะ
ใช่ rack rack ก็คือ flight case หรือว่าเป็นที่เขาเรียกกันว่า rack นั่นแหละครับก็คือ ทำเหมือนแบบขึ้นโครงไม้มีโครงเหล็กตีล้อมแบบ ล็อกอย่างดีพวกนั้นก็คือจะกันกระแทกได้ดีมากแล้วก็ข้างในก็จะบุพวกฟองน้ำกันกระแทกซับรอบไว้อย่างดีเลยถ้าใคร
แต่ต้องแลกมาด้วยกับน้ำหนัก
ใช่มันหนักมากคือถ้าใครถ้าใครที่แบบว่าขนย้ายแล้วซีเรียสอะซีเรียสเพราะว่าอุปกรณ์แพงอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เป็น rack เนี่ยก็จะ
มีล้อ
work อันนี้มีล้อมีล้อก็อยู่ดีเคยลากแล้วโอ้โหหนักที่หมายอันนี้ rack ที่ร้านมีเนี่ยจะเป็น rack ของ เอ็กซ์ ดี เจ X X X Z นะครับผมซึ่งตัว rack นี่มันก็สิบโลแล้วอะ
ไอ้แซมตัวนี้ของพันดีๆพัน
เอาเหรออันนี้ของพันเหรอ
อ่า เออ
อ๋อมี rack ของ ดี ดี เจ พันด้วย
ของเยอะบางทีไม่ได้ลง
งงอ๋อโอเคก็ใครอยากจะได้แบบ rack ๆอยากจะแบบแข็งๆไปเลยก็ลองมาดูได้นะครับที่ร้านแล้วก็จะมีแบบที่เป็นอ่าเป็น hard case นี่ hard case ก็จะเป็นแบบนี้ครับ hard case เนี่ยจะกันกระแทกได้แบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ข้อเสียของ hard case เนี่ยมีอย่างเดียวเลยก็คือว่ามึงใส่ได้แต่เครื่องอย่างเดียวนะฮะก็คือคุณต้องแยกใส่ไปเลยระหว่างเครื่องกับพวกคอมอะไรพวกนี้ hard case เนี่ยข้างในมันก็จะมีบุกันกระแทกไว้อย่างดีเลยนะครับ
มีสายสะพาย
อ่ามีสายสะพายนะฮะ
เอาเครื่องวางไปดิ เครื่องอยู่ไหนเครื่องหายไปไหน
อยู่ไหนวะ นี่ อ่ะ นี่แบบนี้
เครื่องวางตรงน้ำด้านก้นนั้น
เนี่ยแบบนี้เลย อ่ะนี่โหพอพอปิดแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็แน่นๆอย่างนี้เลยนะฮะ มันก็จะช่วยกันกระแทกได้ค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วก็ฟองน้ำข้างในมันก็ทำให้แบบเครื่องมันไม่แบบโขกเคกโขกเคกนะฮะ ใครที่อยากจะได้ hard case ก็ลองมาดูได้ครับผมว่า hard case เนี่ยค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะสำหรับคนที่แบบอยากจะถนอมเครื่องจริงๆเอ่อมีกระเป๋าคอมแล้ว
มีกระเป๋าคอมแล้วเนี่ย
มีกระเป๋าเครื่องอีกสักใบหนึ่งอะไรอย่างนี้ไว้ขนของขึ้นรถอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคอยู่ ต่อไปครับข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่อยากจะให้หลายๆคนลองเขาเรียกว่าอะไรลองลองฝึกทำดูนะครับผมก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องคอยอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับเครื่องตลอดอย่าปล่อยให้น้องเก่านะฮะอย่าปล่อยเครื่องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยมันจะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์กันทั้งนั้นแหละสำหรับเครื่องทุกรุ่นเลยนะฮะก็ถ้าใครมีเครื่องแล้วเนี่ยใช้น้องแล้วนะฮะก็อย่าลืมอัปเดตน้องด้วยนะครับเพราะว่าอย่าปล่อยให้น้องเก่าเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้น้องเก่าเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยดันไปอัปเดตโปรแกรมอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้แบบเครื่องหรือว่าน้องของเราเนี่ยคุยกับตัวโปรแกรมเนี่ยเริ่มจะไม่รู้เรื่องมากขึ้นเรื่อยๆเพราะโปรแกรมมันอัปเดตไปตลอดนะฮะแต่ว่าน้องยังเป็นแบบเฟิร์มแวร์เก่าถ้าเกิดว่ามีเฟิร์มแวร์ใหม่ออกมาก็อย่าลืมนะครับอัปเดตน้องด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ย เฟิร์มแวร์เนี่ยมันออกมาตอนไหนยังไงคือแบบเราไม่รู้เราจะไปเช็คที่ไหนใช่ไหมถ้าเกิดคุณใช้ของ Pioneer ดี เจ อยู่แล้วเนี่ย ง่ายๆเลยครับคุณเข้าไปที่ Facebook ของ Pioneer ดี เจ เขามีแจ้งตลอดนะฮะว่า แบบ มีอัปเดตของตัวนี้ตัวนี้มีเฟิร์มแวร์ใหม่มานะเขาก็จะมีโพสต์อัปเดตเอาไว้อันนั้นง่ายมากหรือเข้าไปเช็คได้ด้วยตัวเองครับที่เว็บไซต์ pioneer d j dot com นะครับเข้าไปแล้วก็เข้าไปเช็คได้เลยนะฮะว่า ตัว เครื่อง controller ของเราที่ใช้อยู่อะเฟิร์มแวร์ล่าสุดมันออกมาเมื่อไหร่วันไหนนะฮะแล้วก็ลองเช็คกับ controller ของคุณดูว่าเฟิร์มแวร์ controller ของคุณเนี่ยมันเก่าหรือเปล่าหรือว่ามันอัปเดตแล้วหรือยังนะครับผมวิธีเช็คก็มีหลายแบบนะครับแล้วแต่ controller ที่เราเลือกใช้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการเสียบ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็กดที่ตัวอ่ามันเป็นเหมือนตัว utility อะครับพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเช็คได้ว่า เฟิร์มแวร์ของเครื่องเราเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันอะไรอยู่เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าๆแล้วกันถ้าเกิดใครไม่ไม่รู้ว่าทำไงเดี๋ยวมาสอนนะครับผมก็คือพยายามอัปเดตน้อง controller ของเราอยู่บ่อยๆนะครับผมโดยเฉพาะเครื่อง controller ที่มีเฟิร์มแวร์ออกมาใหม่ๆเนี่ยอัปเดตเรื่อยๆนะครับวิธีการอัปเดตไม่ยากครับทำได้ด้วยตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับผม ห้าข้อ ข้อแรกก็คือเรื่องของความชื้นเก็บยังไงนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็ หาอะไรมาคลุมอะไรพวกนี้ผ้าคลุมผ้าคลุมที่ร้านก็มีนะครับข้อที่สองก็คือเรื่องเรื่องของอ่าการกดทับพวกจ็อกอะไรต่างๆอย่าเอาอะไรไปวางแต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจจริงๆ Deck Saver คุณก็จัดไปแล้วก็เอา Deck Saver คุมไว้มันก็ช่วยได้นะครับผมคอย save ตัวหน้าหน้าหน้าเครื่องคุณได้นะครับผมอย่างที่สามก็คืออะไรนะ เมื่อกี้เลยลืมอย่างที่สาม
ไฟ
ไฟ ไม่ไฟดิกระแทก ก็คือถ้าเกิดว่าคุณกลัวการกระแทกต่างๆนานาก็อย่าไปเคลื่อนย้ายมันมากหรือ นี่เลยกระเป๋าต่างๆนานาคุณก็มีซื้อไว้ติดไว้ก็ดีนะครับผมพวก hard คง hard case นะฮะหรือถ้าเกิดอยากจะแบบ safe สุดๆไปเลยอ่ะก็ สั่งทำ rack ใส่เครื่องกันไปเลยดีกว่ามันก็จะ safe สุดๆไปเลยแต่มันจะหนักหน่อยนะ อ่ะแล้วก็มีเมื่อกี้ข้อที่สี่ก็เรื่องของระบบไฟนะครับผมก็ลองดูว่าตัว เครื่องของคุณเนี่ยเคยเกิดปัญหาแบบเฮ้ยกดอะไรไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่ายังเล่นได้อยู่ก็คือแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาที่ระบบไฟนะซึ่งถ้าเกิดว่าไฟที่คุณใช้อยู่เนี่ยตัวเต้าเสียบหรือตัว คอมพิวเตอร์พอร์ต ยู เอส บี ที่จ่ายไฟเนี่ยถ้าเกิดมันมันไม่ปกตินะครับผมเราควรจะเปลี่ยนนะครับหรือว่าควรจะหาเปลี่ยนตัวเต้าเสียบปลั๊กสามตาอะไรใหม่ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟที่มันแบบไม่เสถียรเนี่ยแล้วเราทู่ซีใช้มันไปเรื่อยๆเนี่ย controller ของคุณก็อาจจะพังได้นะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายครับผมข้อสุดท้ายก็คือเรื่องอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผมก็ลองศึกษาดูครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นั้นไม่ยากเลยนะแล้วก็ควรจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับให้ controller ของคุณเนี่ยน้องคุณเนี่ยน้อง controller เนี่ยมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่ตลอดนะฮะเพื่อที่จะสามารถเล่นกับโปรแกรมที่มันอัปเดตอยู่ตลอดเหมือนกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม ใครที่มีคำถามนะครับผมอยากจะถามอยากจะพูดคุยอยากจะลองถามดูถามโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่ก็ message มาเลยครับที่แฟนเพจที่คุณกำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะฮะ DJ LAB SIAM นั่นเองนะครับหรือถ้าคุณขี้เกียจพิมพ์เนี่ย คุณอยากจะโทรนะฮะก็โทรเข้ามาเดี๋ยวผมเปิดเบอร์โทรให้นะฮะปึ๊บ ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ห้า แปด หก แปดครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หก ศูนย์ สี่ หก สี่นะครับผมก็ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของที่ร้านนะครับโทรเข้ามาได้นะครับเวลาทำการร้านเปิดเที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ร้านจะปิดหนึ่งทุ่มนะครับผมหรือถ้าเกิดใครเนี่ยไม่สะดวกพิมพ์ไม่สะดวกโทรอยากจะเข้ามาเลยแต่ช่วงนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยต้องเช็คตัวเองนิดนึงนะครับผมเราต้องแบบ safe safe หน่อยนะครับผมหรือถ้าใครเข้ามาเนี่ย เน้นๆเลยก็คือคุณจะต้องล้างมือกดแอลกอฮอล์ข้างหน้ามีที่ล้างมือให้เรียบร้อยคือวันวันก่อนมีลูกค้ามาแล้วล้างแบบไม่อยากล้างมือเพราะบอกว่าเจลแอลกอฮอล์มันเหนียวไม่เป็นไรข้างในเรามีแอลกอฮอล์แบบอีกแบบหนึ่งให้นะฮะก็คือ
ข้างหน้า
บอกได้นะครับบอกได้ถ้าเกิดไม่อยากไม่อยากจะกดตัวข้างนอก
อันนั้นมัน food grade เลย
<laughs> ใช่ก็โอเคนะฮะ แล้วก็ใครที่จะเข้ามาเนี่ยก็แน่แน่นอนครับ ผ้าปิดปากนะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมที่ร้านเราก็ใส่เหมือนกันนะครับผมเวลาพูดคุยกับลูกค้าแล้วก็จะลองเครื่องข้างในร้านเนี่ยลองลองได้นะครับผมลองได้นะครับผมก็คือเราทำความสะอาดตลอดสมมุติว่าคุณลองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีปืนแอลกอฮอล์นะครับฉีดนะฮะ ฆ่าเชื้ออยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามาที่ร้านแล้วแบบเฮ้ย จะจับเครื่องเล่นดีเจของเราแล้วจะติดไหมอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดไม่มั่นใจนี่เรามีอันนี้อันนี้ต้องให้ใส่ด้วยนะครับเวลาจะลองถุงมือซื้อเนื้อหมูนะ <laughs> แบบนี้นะฮะก็สามารถใส่แล้วก็ลองเครื่องเล่นได้นะครับผม แบบนี้นะ อันนี้สำหรับคนที่จะเข้ามาใช้บริการที่ร้านนะครับผม นะฮะอ่ะโอเค ก็ร้านอยู่ที่สยามสแควร์ซอยสามนะครับ อยู่ชั้นสอง Lido Connect นะครับผมเดินขึ้นมาเนี่ย วนหนึ่งรอบยังก็เจอหน้าร้านจะมีป้ายเป็นป้ายไฟนะครับ Pioneer ดี เจ กับ Record Box อยู่มองเห็นง่ายมากนะครับผมแล้วก็หน้าร้านเป็นกระจกใสๆมองเข้ามาก็จะเป็นเครื่องเล่น ดี เจ เยอะๆแบบนี้นะครับ เป็นร้านเครื่องเล่น ดี เจ ร้านเดียวในสยามสแควร์เลยนะครับผมสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงจันทร์เลยนะฮะ เปิดเที่ยงครึ่งปิดหนึ่งทุ่มนะครับ ตอนนี้โอเค เดี๋ยวรอบหน้ามีอะไรมา แนะนำกันอีกนะครับ อาจจะเป็นมาแนะนำวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ยังทำไม่เป็นไม่ไม่รู้ว่าแบบจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์กันยังไง ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ